ฮะ อู้อู้ใหญ่เทะ อู้ อู้ จิงจกร้องเลยครับ เอา บ้า กินข้าวเสร็จก็เริ่มเทเลยครับ ประเดิมงานแรกเลยเอ้ย คันแรกเลยที่วัดเอ่อ วัด ป่าอำปึลนะครับ ตำบลตะกู ช่างเหี่ยวครับคันแรกเลยครับ เอาตกคอนกรีตอีก
เข้าซอยนี้เลยซองนี้เลย
โอ้ย
ถอยไปไหนถอยไปไหน ไม่ผ่านไม่ผ่าน
เปลี่ยนกระทะยัง โอ้เปลี่ยนแล้วครับ น่าจะยางอะไรครับนี่ดู แต่อันตรายนะครับอยู่แบบนี้ ถ้าเกิดแบบว่า ล้อบิดยางระเบิดนี่อันตรายมาก โอ้ อ่ะ ไม่น่าจมหรอกเพราะว่ามีหินรองอยู่ อ๋อ ยาวยาวยาว เอากระทะอีกลูกไหม โอ้ โอ้ โอ้ย เห็นเลยครับ โอ้หก ยู แซด นี่ของเขาดีจริงๆว่ะ <laughs> ฮะ หก ยู แซด นี่ดีว่ะน่าใช้ อันนี้ก็วันนี้ทำบุญถวายวัด เออ เรียบร้อย รถรถไม่ติดแต่ทำให้ติดได้ครับรถไม่ติดนะแต่ทำให้ติดได้ครับ เออ นี่ครับฝีมือมากครับ <laughs>
วาดถนนวัดด้วยเด้อ
ฮะ อ๋อ
เพราะ เลื่อนรถไถออกไปข้างหน้า รถถอยก็ได้
เหลือตัวแม่อีก วันนี้เอามาม่ากลับบ้านด้วยนะ อืม
อยากนานไว้เพราะ
ฮะ
เนาะ ไอ้เรื่องพิซซ่าเนาะเนาะอยาก
นู่น
ปอนดูบุมข้างหน้าหน่อย
มันเลี้ยวพ้นไหม ถ้าตัวแม่พ้นลูกก็พ้นใช่ไหม โอ้ได้อยู่ได้อยู่
จ่อยนะคะ
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับ มาอีกคันครับมา เอาตกไหมตกไหมตก โอ้ตกนิดเดียวครับ อันนี้น่าจะเป็นฮีโน่มั้งนี่ หรือเปล่า เออโอ้ โอ้โอ้ สามแปดหรือเปล่าสามแปดหรือสามสี่สี่ โอ้หล่อครับคันนี้ บางฝุ่นโหดๆเลยครับ โอ้ โอ้ เอาเรียบร้อย งานนี้มีลากเอา โอ้มาได้เสยว่ะ โอ้มีกำลังใจนี่เองนี่ ขึ้นเลย
เออ
<laughs> โอ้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  เอาปลดลูกก่อน
ถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึง ถอยหลังนิดนึงพี่ถอยหลังมา
เอาปลดงี้เลยเหรอ
ตีตีนั้นให้มันตรงก่อนนะมันถอดไม่ออกหรอก เนี่ยตี
<coughs>
อายุ เอา
โอ้ อืม จะกระโดดอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้ยจะตามทางให้มันเละทำไม
อ๋อยกโหหน่อย
เอามาม่ากลับบ้านอีกแล้ววันนี้
หมดแล้วน้ำมันห้าร้อย หมดแล้วน้ำมันห้าร้อย
เอามาม่าไปฝากเมียอีกแล้ว เออ ยับมันเต้นให้
ทำให้แต่ทางเละเนาะ
เอา คิวต่อไป สามสี่สี่มั้ง
แล้วมันไม่ถอยตัดลูกตรงนี้เมื่อกี้
จะทำอะไร จะทำอะไร โอ้ เออเฮ้ยแม่นว่ะ ว่าโคตรแม่นเลย อ๋อนี่ไง วัตถุไปไวนี่เองครับ มันต้องขับตามชื่อครับ มันต้องขับตามชื่อใช่ไหม <laughs> เนี่ย <laughs> มา อันนี้ตัดโลกตรงนี้เลยครับ โอ้กันนี้มีหม้อฝั่งนี้ด้วยดิ มีหม้อซ้ายขวาเลย กันชนสวยงาม ต่อไปก็หกล้อครับ สี่คัน มาถึงคิวหกล้อแล้วครับ วันนี้มาสี่คัน งานนี้มาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มา น้องมะนาวครับ ขับโดยพี่นพ ตาย ตายไปเลยข้างใน เสียฟาร์ม เออ
สายลมมันหลุดอ่ะ
เอามันขาดเหรอ โอ้ไม่ได้วัดไว้ดิ
ว่าแต่มัดไว้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว น้องสายรัดครับ มัดไว้ปะ
อันตรายอันตราย หาอะไรมัดไว้
เชือกฟาง
อ่ะก็เทเสร็จก็เดินทางกลับบ้านกันนะครับ อ่ะ เจอกันใหม่งานหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ ขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนเนี่ย